สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สั่งตรวจสอบยูทูบเบอร์ดัง จ้างตำรวจทำคอนเทนต์ งานเข้าผบ.ตร.สั่งตรวจสอบยูทูบเบอร์ดังทำคอนเทนต์ หากผิดจริงมีโทษสูงสุดถึงจำคุก เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 พลตำรวจโทอาชยน ไกรทอง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่า จากกรณียูทูบเบอร์ชื่อดัง เน็ต ไมเม็ดเน็ต จ้างตำรวจ 50 นาย คอมมานโด ไล่ล่าในห้าง ร้าง ได้โพสต์คลิปภารกิจการเอาตัวรอดคลิปหนึ่ง พร้อมทั้งระบุข้อความว่าจะรอดไหม จนกลายเป็นกระแสสังคมถึงความเหมาะสมนั้น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผบ.ตร.ได้รับทราบแล้ว สั่งการด่วนให้พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรง ผบช.พ.7 และพลตำรวจตรีไพโรจน์ คุ้มภัย ผบก.พ.จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุถ่ายทำรายการดังกล่าว ลงตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าบุคคลที่ปรากฏในคลิปเป็นข้าราชการตำรวจจริงหรือไม่ ได้มีการขออนุญาตถ่ายทำการแสดงในการแต่งกายตำรวจ ตามระเบียบกฎหมายหรือไม่ รวมทั้งการใช้อาวุธปืน ยุทโธปกรณ์ ยานพาหนะ ถูกต้องหรือไม่ หากพบว่าเป็นความผิดให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ในเบื้องต้นทราบว่ามีข้าราชการตำรวจจริงบางนายที่ร่วมแสดง ส่วนผู้แสดงอื่นๆกำลังตรวจสอบโดยละเอียดเพิ่มเติม ในกรณีดังกล่าว หากเป็นข้าราชการตำรวจที่จะทำการแสดงจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ต้องปฏิบัติตามระเบียบตำรวจ ไม่เกี่ยวคดีลักษณะที่ 30 การปฏิบัติเกี่ยวกับการให้ข่าว แถลงข่าว การให้สัมภาษณ์ การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชน การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า การขออนุญาตใช้สถานที่ บุคลากร อุปกรณ์ ยานพาหนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมเพื่อประกอบฉากถ่ายทำเพื่อเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชน ต้องเสนอบท เนื้อหา ตามลำดับชั้น เพื่อให้ผู้บังคับการอนุมัติจึงจะทำการแสดงได้ หากฝ่าฝืนต้องเป็นความผิดทางวินัย บุคคลที่ไม่ใช่ตำรวจ แต่มารับจ้างแต่งกายเป็นตำรวจ หากไม่มีการขออนุญาตโดยถูกต้อง จะมีความผิดตามพรบตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 มาตรา 152 ฐานแต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์ จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 5 ปี และความผิดตามปอาญา มาตรา 146 ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หากฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนยูทูบเบอร์ชื่อดังเน็ต มายเม็ดเน็ต ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบการแสดง ในกรณีที่จะต้องมีการแสดงแต่งกายเป็นตำรวจ หรือแต่งกายคล้ายตำรวจที่ประสงค์จะเผยแพร่ต่อสาธารณชน จะต้องแจ้งบทเนื้อหา รายละเอียด เครื่องแบบ เครื่องแต่งกายที่ต้องใช้แสดงให้หัวหน้าสถานีตำรวจณท้องที่ที่จะถ่ายทำไม่น้อยกว่า 5 วัน ก่อนทำการถ่ายทำหรือการแสดงตามพรบตำรวจแห่งชาติ พศ 2565 มาตรา 155 ประกอบกฎกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์การแจ้งให้หัวหน้าสถานีตำรวจท้องที่ทราบ ซึ่งหากไม่มีการขออนุญาตโดยถูกต้องแล้วไปจ้างบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ตำรวจมาแต่งกายเป็นตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์จะเป็นความผิดฐานเป็นผู้ใช้ และเมื่อมีการกระทำความผิดลงมีการแต่งกายตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์ยูทูบเบอร์ผู้นั้นจะต้องรับโทษเสมือนตัวการ โฆษกตำรวจกล่าวอีกว่าฝากถึงยูทูบเบอร์หรือผู้ที่จะทำการถ่ายทำการแสดงละครภาพยนตร์หรือการแสดงอื่นๆในทำนองเดียวกันเพื่อจะใช้เผยแพร่ออกสู่สาธารณชนหากมีการแต่งกายด้วยเครื่องแบบตำรวจแต่งกายคล้ายตำรวจหรือต้องใช้อุปกรณ์ยานพาหนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายเพราะบางครั้งอาจจะดำเนินการไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมทำให้เสื่อมเสียแก่ข้าราชการตำรวจ ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนได้หากฝ่าฝืนจะมีโทษทางอาญาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้ถูกต้องมีการขออนุญาตตามลำดับชั้นถึงผู้บังคับการหากฝ่าฝืนจะได้รับโทษทางวินัยทั้งนี้เพื่อความเหมาะสมสมเกียรติแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของเครื่องแบบตำรวจที่จะปรากฏออกสู่สาธารณชน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ